มาในฐานะศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเทศบาลตำบลทับมา ซึ่งมีหน้าที่จัดทำแผนปฏิบัติการ แผนงาน
และ องค์กรชุมชน ทุกท่านครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติ และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็น
ภาพจดปากกาไว้ก่อนนะครับ ครับมองกล้องครับ1 2 3ครับภาพครับ
ค่ะซึ่งการ
ภาพจดปากกาไว้ก่อนนะครับ ครับมองกล้องครับ1 2 3ครับภาพครับ
ค่ะซึ่งการให้ทุกท่านยืนหน้าแถวแบบนี้นะคะตากล้องถ่ายภาพอีกหนึ่งภาพตอนที่ไม่มีป้ายเลยนะคะ
ประจำแต่ละชุดของตัวเองนะครับ
3ค่ะ
1 2 3
เจ็ดค่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวยืนรอด้านนี้ก่อนนะคะ สมองวางนี่นะคะเอกสาร